อ่ะคราวนี้พาคุณผู้ชมไปกินขนมครกโบราณกันบ้าง ปกติขนมครกเราจะเห็นใส่หน้าต้นหอมใช่ไหมโรยต้นหอม
ครับ
แต่คราวนี้ไม่เหมือนที่อื่นอยู่คู่เมืองตราดมากว่า สามสิบ ปีหาทานได้ยากด้วย ที่สำคัญเขาเปิดไม่กี่ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะคะ กับร้านขนมครกค่ะอยู่ที่แยกท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดตราด ชื่อว่าเจ๊มนหนองเสม็ดหรือว่าหลายคนรู้จักในนามชื่อขนมครกยายหยอดตาแคะ
ครับ
เป็นของดีเมืองตราดค่ะขายมานานกว่า สามสิบ ปี แต่ละวันเนี่ยลูกค้าจะแวะเวียนมาซื้อกันตั้งแต่เช้ายันบ่าย บางครั้งนะต้องเข้าคิวกันซื้อเลย
ครับ
โดยคุณยายพรพิมลเจ้าของร้านจะทำหน้าที่หยอดแป้งแล้วก็หน้าขนมครก ส่วนคุณตาอุทิศจะเป็นคนแคะขนมครกขายกระทงละถูกๆ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
อื้อ ฮือ
คุณยายบอกแบบนี้ค่ะว่าขายขนมครกมากว่า สามสิบ ปีแล้วมีลูกค้าประจำจำนวนมาก และรสชาติเนี่ยก็จะเป็นขนมครกแบบโบราณ เคล็ดลับอยู่ที่แป้งกะทิ รวมไปถึงต้นกุ้ยช่ายค่ะ นี่แหละค่ะที่แปลกเพราะปกติเขาจะใช้ต้นหอมใช่ไหม
ครับ
ต้นกุ้ยช่ายเนี่ยเราไม่เคยเห็นเอามาหยอดหน้าขนมครก
อา
แต่คุณยายบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มความหอมแตกต่างจากที่อื่นๆ และลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบนุ่มหรือแบบกรอบ เดี๋ยวคุณตาแคะให้คุณยายมนบอกแบบนี้นะคะ
อา
ว่าถึงแม้จะมีวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่คุณยายชิวๆเพราะลูกค้ายังแน่นเหมือนเดิม
ครับ
ที่สำคัญเพิ่มเติมคือลูกค้าจรก็มาชิมแล้วติดใจค่ะ
เออ ครับ
อ่ะใครสนใจแวะไปได้นะคะขนมครกเจ๊มนหนองเสม็ดใกล้สี่แยกท่าเรือตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้าค่ะ
เออ ยายหยอดตาแคะนะ อื้อฮืออยู่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
น่ารักเนาะโอ้ช่วยกัน อืม
หวานแหววทีเดียวนะครับ